สวัสดีทุกท่านครับ พบกันวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์แรม 15 ค่ำเดือน 12 นะครับ ก็เป็นวันธรรมสวนะนะครับ แต่เป็นวันเดือนดับนะ ท่านว่าวันแรม 15 ค่ำเป็นวันเดือนดับ นะครับ 30 พฤศจิกายนเป็นวันสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนแล้วในปีนี้นะครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 1 ธันวาคม 2567 ซึ่งก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับ เร็วมาก จะสิ้นปีอยู่แล้วนะครับ แป๊บๆนะฮะ อากาศหนาวแล้วนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวนะฮะก็ไปวัดก็โต้ลมหนาวไป โอ้โห สดชื่นมากวันนี้นะครับ ท่านเจ้าอาวาสก็อาพาธนิดหน่อย <laughs> วัน นะครับ แต่ก็ได้คุยกันนิดหน่อยครับ วันนี้ท่านก็เล่าให้ฟังนะฮะ ก่อนยถาสัพพีก่อนให้พรเหมือนกันนะก็เล่าให้ฟังเรื่อง ประวัติความเป็นมาคือทุกที่เนี่ยก็จะมีประวัติความเป็นมา ก็เหมือนกับให้ ทราบกันว่าสถานที่นี้เนี่ยนะครับมีใคร ลงแรงลงใจนะครับ ทำสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราได้มานั่งอยู่ณ ตอนนี้เนี่ยอย่างไรบ้างนะครับ วัดที่ผมไปในอายุวันนี้เนี่ย135 ปี ท่านเจ้าว่าเล่าให้ฟังนะครับ ขอวิสุงคามทสีมาเมื่อปีพ.ศ. 2433 นะครับ ท่านที่ขอวิสุงคามมสีมานี่คือ หลวงปู่ขำนะหลวงปู่ขำเป็นเจ้าวาดนะครับ แล้วก็ท่านก็มรณภาพในปีนั้นเลยนะฮะ คนที่มาสานต่อคือหลวงปู่ศิลป์นะครับ ซึ่งหลวงปู่ศิลป์เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ขำนะบวชตั้งแต่บวชเนรนะครับ แล้วก็ไปเรียนที่ วัดโพธารามที่นครสวรรค์ พอหลวงปู่ขำมรณภาพ หลวงปู่ศิลป์ก็กลับมาที่วัดมะเขือแจ้นะครับ แล้วก็มาสานต่อ สารงานต่อจากหลวงปู่ขำนะครับ ก็มาสร้างอุโบสถ มาทำ วัดนะครับ จนกระทั่ง หลวงปู่ศิลป์ก็ได้เป็นเจ้าคณะจังหวัดตากนะครับ ก็ ในช่วงหนึ่งเนี่ยวัดมะเขือแจ้เนี่ยก็เป็นวัด เรียกว่าเป็นวัดที่เจ้าคณะจังหวัดได้จำอยู่นะครับ ก็เป็นวัดใหญ่นะครับ ก็ผ่านมาจนวันนี้นะฮะ 2533 ขอวิสุงคามสีมา 2,000 ไม่ใช่ 2433 สิ 2433 ขอวิสุงคามสีมา 2435 ได้รับ วิสุงคามสีมานะครับ ก็นับมาถึงวันนี้นะฮะ หลวงปู่ศิลป์เป็นเจ้าวาดถึงปี 2479 นะครับ จำได้แม่นเพราะว่าปี 2479 เป็นปีที่คุณพ่อผมเกิด <laughs> นะก็ ถึงวันนี้ก็ 135 ปีนะครับ ท่านก็เล่าความเป็นไปเป็นมาของวัดให้ฟัง เนี่ยฮะทุกที่ก็จะต้องมีคนทำไว้นะครับ เราเป็นผู้ผ่านมา เราคิดว่าเราเป็นผู้ผ่านมานะครับอะไรที่เป็นเรื่องที่ เขาทำไว้ดีแล้ว เราก็ รับช่วงสานต่อเท่าที่เราจะมีโอกาสมีบทบาทนะครับ ก็เหมือนถูก วางไว้แล้วนะวางไว้แล้วนะครับท่านอาจารย์วาดก็ ถูกวางไว้แล้ว <laughs> ท่านองค์ปัจจุบันนะวางไว้แล้วต้องมาทำต่อนะครับ ก็เป็นเรื่องดีครับได้ทราบประวัตินะครับ ก็ คนไปวัดก็นั่งฟังเพลินเลยนะฮะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีเรื่องราว เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับน้ำท่วมภาคใต้หนักที่สุดใน36ปีตอนนี้เห็นเมื่อเช้าก็ดูข่าว นะ นักข่าวก็ไปติดเป็นผู้ประสบภัยอยู่3จังหวัดภาคใต้นะครับ นราธิวาสยะลาปัตตานีนะฮะท่วมทุกภาคจริงๆนะครับในปีนี้แม้จะสิ้นปีอยู่แล้วก็ยังไปท่วมภาคใต้นะครับเหนืออีสานกลางใต้ ก็เป็นภัยธรรมชาติที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้นะผมว่านะก็คือต้องรับก็แก้ปัญหากันไปนะครับ ไม่ว่าจะเกิดจากอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าเวลาเกิดขึ้นแล้วก็ต้องมองไปข้างหน้านะก็ไม่ต้องไปโทษโน่นโทษนี่นะครับ ผมได้ไปมีโอกาสได้ไป คุยกับคนหลายๆคนหลายๆที่นะครับ มี ในวัยเนี้ยใน วัยที่ เรา เป็นอยู่เนี่ยนะครับ ก็มีวัยเกษียณอายุนะ <laughs> ก็มีความคิดความเห็นมากมายนะที่ จะใช้ชีวิตแบบไหนนะครับเพื่อนบางคนที่เที่ยวโหเที่ยวต่างประเทศ เที่ยวไม่หยุดเลยบางคนก็ไปตีกอล์ฟบางคนก็ อยู่บ้านไม่อยากไปไหนนะฮะ ไปดู รายการของคุณประสานอิงคนันท์ซึ่งคุณประสานอิงคนันท์เมื่อก่อนเป็น พิธีกรรายการคนค้นคนสมัยโน้นสมัยแรกๆนะครับท่านไปคุยกับอาจารย์ ประมวลเพ็งจันทร์นะฮะ ในรายการ คุย ต่างวัยนะครับท่านทำรายการลง YouTube ผมดูผ่าน YouTube นะครับ ในตอนนี้ที่ไปคุยกับอาจารย์ประมวลเนี่ยเขาใช้ตอนว่าความงดงามในวัยชรานะครับก็กำลังจะโยงมาว่าสิ่งที่ เราเป็นนะ สิ่งที่เรา เห็นรอบตัวนะครับ กับสิ่งที่ คุณประสานได้ไปคุยกับอาจารย์ประมวลเนี่ย มันก็อาจจะเป็น ความ แตกต่าง <laughs> แตกต่างในการเตรียมตัวในวัย ชรานะ ความงดงามในวัยชราของอาจารย์ประมวลผม ดูตลอดรายการแล้วเนี่ยน้ำตาซึมเลยนะครับ จริงๆอาจารย์ประมวลเป็นอาจารย์ที่เป็นคน ที่ เป็นคนใต้นะครับเป็นคนใต้นะครับ แล้วก็ มาเป็นอาจารย์อยู่ที่มช.นะฮะเป็นอาจารย์ที่มช.นะครับ ท่านไม่ได้มี ความ พร้อมนะเรียกว่าไม่ได้มีความพร้อมในวัยเด็กนะครับ ไม่ได้มีความพร้อมในวัยเด็กตั้งแต่ท่านเกิดที่สมุยนะฮะ ก็ใช้ชีวิตแบบ ต้องต่อสู้นะครับแล้วก็ท่านเล่าให้ฟังว่าอยากมีเป็นเจ้าของสวนยางนะทำสวนยางสุดท้ายสวนยางโดนไฟไหม้ ถ้าสวนยางไม่โดนไฟไหม้วันนั้นก็คงไม่ได้มาเป็นอาจารย์ที่มช.ในวันนี้นะครับสอนปรัชญานะ แล้ววันหนึ่งใน อายุ50ปีนะครับซึ่งท่านเรียกว่าเป็นการสิ้นสุดวัยคฤหัสถ์ นะครับท่านใช้ การแบ่งช่วงวัยเนี่ยนะครับตามระบบอาสมสี่ ระบบอาสมสี่ก็มีพรหมจรรย์นะครับมีคฤหัสถ์มีวรรณปรัชญ์ แล้วก็มี สุดท้ายคือ สัญญาสีนะครับพรหมจรรย์ คฤหัสถ์วรรณปรัชญ์แล้วก็สัญญาสีพรหมจรรย์ก็เป็นวัยที่เกิดมานะครับวัยเด็ก พรหมจรรย์นะครับเป็นวัยพรหมจรรย์ชื่อบอกอยู่แล้ว คฤหัสถ์ก็คือแปลว่าคนที่อาศัยอยู่ในบ้านนะครับ เป็น ช่วงที่ต้อง สร้างชีวิตนะครับมีครอบครัวนะครับเป็นคฤหัสถ์นะฮะ แต่ครอบครัวอะไรก็ว่าไปนะครับ มี การ อะไรเดียปรับปรุงท่านบอกว่าวัยคฤหัสถ์เนี่ยเป็นคฤหัสถ์แปลว่าคนอยู่บ้าน ต้องทำบ้านให้เหมาะกับเราทำบ้านให้เหมาะกับเราเราอยากอยู่แบบไหน นะครับปรับห้องนอนยังไง ห้องครัวห้องรับแขกห้อง สารพัดเราก็ทำมาหมดเลยนะเราอยากได้บ้านแบบนี้แล้วก็ออกแบบแบบนี้ปรับบ้านให้เข้ากับตัวเองนะครับ พอเลยอายุ50ไปเป็นวัยวานปรัชเนี่ยวานปรัชแปลว่าผู้อยู่ป่า ผู้อยู่ป่าท่านบอกว่าในป่าเนี่ยเราไปปรับป่าให้เข้ากับตัวเองไม่ได้ก็เป็นวัยต้องปรับตัวเองให้เข้ากับป่าให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมนะ ก็กลับกันนะครับ และสุดท้ายเนี่ยคืออยู่ในช่วงสัญญาสี สัญญาสีหมายถึงการละทิ้งโลก อย่างสิ้นเชิงนะครับ การละทิ้งโลกอย่างสิ้นเชิง ท่านก็ทบทวนตัวเองตลอดว่าตอนนี้เนี่ย ท่านอยู่ในช่วงไหนของชีวิตแล้วนะครับการออกเดินเท้า ท่านก็คงอาจจะพอได้ทราบข่าวนะครับท่านออกเดินเท้าโดยไม่มีเงินสักบาทในกระเป๋าเลยเนี่ย จากเชียงใหม่เนี่ยกลับไปที่สมุยนะเดินเท้าไป นะ แล้วท่านเล่าให้ฟังว่าภรรยาบอกว่าให้ ส่งไปรษณียบัตรกลับมาทุกวันเพื่อให้รู้ว่ายังอยู่นะครับ ท่านก็คิดว่าเอาไป100 ใบก็พอนะคิดว่าคงอยู่ไม่เกิน100 ใบหรอกนะไปแบบนี้คงอยู่ไม่เกิน100 วันหรอกนะ แต่ท่านก็ได้ค้นพบนะครับในเรื่องของ ชีวิตบั้นปลายนะครับแล้วก็กลับมาเป็นผู้บรรยายเยอะแยะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็งดแล้วนะครับ สิ่งที่เป็นความหมายของวัยสัญญาสีที่ท่านได้คุยไว้ในคลิปนะ สัญญาสีเนี่ยหมายถึงผมอ่านข้อความนี้ ซ้ำไปซ้ำมาหลายสิบรอบ บุคคลที่ไม่ได้อยากมีชีวิตอยู่จนกลัวตายและมิได้อยากตายจนเบื่อหน่ายชีวิตที่เป็นอยู่ บุคคลที่ไม่ได้อยากมีชีวิตอยู่ จนกลัวตาย แล้วก็ไม่ได้อยากตายจนเบื่อหน่าย ชีวิตที่เป็นอยู่ มันมีความหมาย ที่ลึกซึ้งแล้วก็ โยงกลับมาในเรื่องของการอยู่ในปัจจุบัน โดยที่ไม่ได้ยึดถือกับอะไรนะครับ คือเอาจริงๆความรู้สึก กลัวตาย เนี่ยไม่ได้มีมานานแล้วนะเพราะว่า ในช่วงชีวิตเนี่ยมันผ่านเส้น ของความตายจนรู้ว่า อ๋อคนจะตายมันเป็นอย่างนี้นี่เองมันมีความรู้สึกแบบนั้นเกิดขึ้นมา ในช่วงหนึ่งที่ชีวิต ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เมื่ออยู่ในวินาทีนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะกลัวตาย นะในความกลัวตายเนี่ยมันก็ไม่ได้กลัวนะครับ แต่ก็ไม่ได้อยากมี ชีวิตแบบ โหย ไม่อยากยังไม่อยากตายเลยอะไรเงี้ยไม่นะครับ อีกอันนึงบอกว่าไม่ได้อยากตายจนเบื่อหน่ายที่จะมีชีวิตอยู่ จริงจริงๆแล้วเห็นหลายคนที่ชีวิตมีปัญหานะครับชีวิต เกิด ความ คับข้องใจนะครับไม่รู้ว่า จะเป็นซึมเศร้าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับฆ่าตัวตาย เบื่อหน่ายที่จะมีชีวิตอยู่ จริงๆก็ เป็นสองขั้ว ขั้วแรกก็คือโหยอยากอยู่จังเลย โลกนี้ ยังไม่อยากตายยังไงก็ยังไม่อยากตายกลัวจังเลยความตาย อีกขั้วหนึ่งก็บอกโอ้ยเบื่อหน่ายจังเลยโลกนี้ <laughs> อยากตายให้พ้นๆไปเสียนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราอยู่แบบ ไม่ได้อยากอยู่จนกลัวตายตายเมื่อไหร่ก็ได้พร้อมแล้วก็ อยู่ไปก็ไม่ได้เบื่อชีวิตนะครับก็มีอะไรทำมีความหมายของชีวิตที่ต้องทำอยู่ยังเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นอยู่อย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องที่น่าจะเอาไป ไตร่ตรองนะไปไตร่ตรองดูว่า ประโยคสองประโยคนี้เนี่ย จะ ทำให้เราได้แนวทางในการมีชีวิตอยู่นะครับ จริงๆก็เป็นเรื่องที่ แบ่งปันนะครับหลังจากที่ไปฟังท่านที่ เรียกว่าเป็นผู้ทรงภูมิรู้แล้วก็มี ทัศนคติที่ดีมากในการที่มีชีวิตอยู่นะครับเป็นผู้ปฏิบัติเป็นผู้ค้นพบ อะไรหลายอย่างนะครับฟังท่านพูดแล้วก็คิดไปแล้วก็ดูว่า เราเองเนี่ย อยู่ในเส้นทางที่ควรจะเป็นไหมนะครับ จริงเราก็คุยกันในเรื่องของการ ไตร่ตรอง เรื่องของ ความตายมาหลายตอนนะเราจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยการอยู่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับอยู่อย่างไม่ประมาทนะพุทธเจ้าบอกว่าอยู่อย่างไม่ประมาท อยู่ไม่ประมาทคืออะไรไม่ประมาทในการคิดในการพูดในการทำนะ ทำอะไรที่มีความเสี่ยง ที่จะเกิดความเสียหายอันนี้พูด ใน ความหมายของ ปุถุชนเลยนะความเสี่ยงแบบหยาบๆเลยไม่ต้องไปเรื่องของชีวิตจิตใจมากมายนะครับ จะคิดจะพูดจะทำอะไรที่เกิดความเสี่ยง ความเสียหายต่อตัวเองและผู้อื่นอันนี้ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่อยู่อย่างประมาทแล้วนะครับ คิดว่า ทำอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกทำอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรหรอกเนี่ยก็บางทีอาจจะต้อง ทบทวนไตร่ตรองในการที่จะ คิดจะทำจะพูดนะครับเพื่อความไม่ประมาท ความไม่ประมาทในวันนี้ก็จะทำให้พรุ่งนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ทำให้ชีวิต ไม่ประมาทมากขึ้นเรื่อยๆมันจะหลุดห่างออกจากความประมาทไปมากขึ้นเรื่อยๆนะ อธิบายลำบากเหมือนกันนะครับถ้าเราคิดอย่างนี้ได้ทุกวันเนี่ย ไอ้ความเสี่ยงที่เกิดจากความประมาทเนี่ยมันก็จะห่างจากเราไปเรื่อยๆผมก็คิดประมาณอย่างเงี้ยนะครับทำอะไรก็คิดไตร่ตรองนะครับ ก็เอามาแบ่งปันกันครับในวันพระนะครับ วันนี้ก็เป็น คลิปวันพระครั้งที่ 29 แล้วนะฮะ ก็ยัง พูดคุยเก็บกันไว้นะครับว่าที่ผ่านมาได้พูดอะไรไว้ย้อนกลับไปดูนะครับก็ดีเป็นบันทึกหนึ่งของชีวิตนะครับ เก็บไว้เป็น digital footprint นะครับที่ดีๆนะครับครับขอบคุณที่ติดตามกันครับวันนี้ยาวหน่อยนะครับ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับแล้วก็ นำบุญมาฝากด้วยนะครับสำหรับ ที่ได้ไปทำบุญมาเมื่อเช้านะครับครับขอบคุณที่ติดตามกันครับสวัสดีครับ